โปรแกรมการวนรอบแบบ for loop และตัวเลื่อนข้อมูล Shift Register ในโปรแกรมนี้เราจะใช้ฟังก์ชัน for loop เพื่อควบคุมให้โปรแกรมทำงาน วนรอบ ซ้ำๆกันเป็นจำนวน สิบ ครั้ง โดยในการคำนวณนั้นก็จะเก็บค่าผลการคำนวณไว้ใน Shift Register เพื่อเก็บค่าการคำนวณในอดีตไว้ เริ่มต้นการออกแบบโปรแกรม ไปที่หน้าต่างของ Block Diagram เข้าไปที่กลุ่ม Structures กลุ่มโครงสร้าง จะเห็น for loop อยู่ตรงนี้ ให้ทำการคลิก ไอคอนของเมาส์จะเปลี่ยนเป็นรูปมือ ไปในพื้นที่ว่าง แล้วก็คลิกซ้ายค้างไว้ แล้วก็ปล่อย เราจะเห็นว่าตอนนี้เราได้ for loop ครับได้ for loop โดยด้านบนที่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ N ตรงนี้ เราสามารถจะป้อนตัวเลข เพื่อควบคุมการทำงานแบบวนรอบในนี้ในพื้นที่นี้ของ for loop ว่าต้องการกี่รอบ โดยไปที่โหนดแล้วก็คลิกขวา create constant เราต้องการ สิบ ครั้งนะให้วนทำงานในนี้ สิบ ครั้ง ส่วนตัว i ตัวนี้ loop iteration ตัวนี้ก็จะเป็นตัวนับว่าตอนนี้ loop ของเรา for loop ของเราเนี่ยทำงานไปแล้วกี่รอบ โดยเริ่มนับรอบแรกเป็นรอบหมายเลขศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆนั้นรอบสุดท้ายของ for loop ตรงนี้ก็จะเป็น เก้า ศูนย์ถึงเก้า แล้วก็ถ้าทำงานต่อไปอีกก็ถ้าเข้ามาในนี้อีกก็จะวนกลับไปที่ศูนย์อีก ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเค เราลองมาดูในส่วนต่อไป ต่อไปเราจะวางตัวเลือกข้อมูล Shift Register คลิกขวานะครับ ให้เมาส์เปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวา ไปที่เมนูย่อย Add Shift Register เราจะได้ Shift Register มา จะเห็นว่ามีทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวานี่คือ Input ของ Shift Register นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายนี่จะเป็นค่าของ Shift Register ตัวนี้ในอดีตนะของรอบที่แล้ว ซึ่งเราสามารถจะปรับได้ว่าต้องการค่าในอดีตย้อนหลังไปกี่ค่า ตอนนี้เราจะให้เก็บค่าในอดีตของตัว Input Shift Register ตัวนี้จำนวนสามค่าในอดีตนะครับ จากนั้นเราจะลองให้โปรแกรมทำการคำนวณง่ายๆ เช่น การนับค่าเพิ่มทีละห้านะเป็นค่าสมมุตินะเราก็จะ create constant ห้า การคำนวณเราก็จะนำค่าในอดีตของ Shift Register มาบวกกับห้าครับ แล้วก็จะเห็นว่าเมื่อนำค่าในอดีตของ Shift Register มาบวกกับห้าแล้ว ก็จะป้อนไปยัง Input ของ Shift Register ฝั่งขวามือตัวนี้ แล้วก็ป้อนค่าที่คำนวณได้ เอาไปเก็บไว้ในชุดของ Shift Register สามตัวนี้เรียงตามลำดับนะครับ ตอนนี้เราจะกำหนดค่าเริ่มต้นให้ Shift Register สามตัวทางด้านซ้ายมือ โดยตอนนี้จะกำหนดให้เป็นศูนย์ทั้งหมดนะครับ เป็นภาวะเริ่มแรกนะค่าเริ่มแรกของ Shift Register ครับต่อไปเราจะนำค่าที่เราคำนวณโดยการบวกห้าเข้าไปแล้วเนี่ยมาแสดงผลโดยการสร้างตัวแสดงผล Numeric Indicator คลิกขวา แล้วก็สั่ง Create Indicator นะครับ ไปที่สายไฟก่อนนะครับตรงนี้ แล้วก็คลิกขวา Create Indicator เราก็จะได้ Numeric Indicator ของตัว Output ที่ได้จากการคำนวณตรงนี้ ครับ แล้วก็เราจะแสดงค่าในอดีตนะครับค่าในอดีต ครั้งที่แล้ว ของ ลูปนี้นะครับ เราจะจะ create indicator เช่นกัน แล้วก็ อดีตก่อนหน้านั้นอีกนะครับอีกครั้งหนึ่ง ก่อนหน้าของตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นค่าในอดีตย้อนหลังไปอีกนะครับ ตามลำดับที่เราเห็นจากบนมาล่าง โอเคครับเราลองไปดูที่ Front Panel นะผมก็จะจัดเรียงให้ สอดคล้องกัน ตรวจสอบดูครับ โอเคครับเรียงตามลำดับ ต้อง ต่อไปเราลองมาดูการทำงานของตัวโปรแกรมที่เราออกแบบไว้ ต่อไปเราจะมาดูการทำงานของโปรแกรมที่เราออกแบบไว้ เปิด Highlight Execution เพื่อจะได้ดู ค่า ในส่วนของ Block Diagram ตรงนี้ เห็นว่ารอบแรกคำนวณได้ห้านะครับ ก็รอบต่อไปคือสิบเนี่ยเราจะเห็นว่าค่าที่เคยคำนวณในอดีตนั้นจะถูก shift ไปตาม register สามตัวนี้ จากบนลงมาล่างนะ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้านะ ลอง stop หยุดชั่วคราวนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ output เป็นสี่สิบห้านะครับถูกถูกโยนขึ้นมาเข้า shift register ตัวบนนะครับโอเคก็หยุดการทำงานโปรแกรมก็ถือว่าทำงานถูกต้องนะครับสามารถ shift ข้อมูล แล้วก็นำมาแสดงผลอย่างที่เราต้องการสำหรับเจ้าตัวที่เราเห็นเป็นตัว i ตรงนี้นะครับ loop iteration ตรงนี้ ก็สามารถนำมาแสดงผลได้เช่นกันโดย output จะจ่ายเป็นตัวเลขจำนวนเต็มออกมาเป็นสีน้ำเงินตรงนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็น double เป็น real ก็คือเป็นเลขที่มีทศนิยมนะที่เป็นสีส้มตรงนี้ เราจะ create indicator เช่นกันนะครับแล้วก็นำไปแสดงผล ดูว่าตอนนี้ โปรแกรมเราทำงานไปแล้วกี่รอบนะครับ ลองทดสอบดูโดยการรันเห็นว่ารอบแรกนี่จะเป็นศูนย์นะครับรอบหมายเลขศูนย์หมายเลขหนึ่งแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ลองมาดูว่าจะนับถึงค่าสูงสุดเท่าไหร่สำหรับตัว i ครับค่าสูงสุดนับถึงเก้านะครับโดยวนกลับไปนับศูนย์ใหม่นะครับนี่ก็เริ่มทำเริ่มต้นทำนะใหม่อีกครั้งหนึ่งก็เริ่มที่ศูนย์แล้วก็นับไปถึงเก้า โอเคนะครับ เช่นเดียวกับทางกลุ่มนี้เมื่อโปรแกรมทำงานครบไป สิบ รอบนะครับ for loop ทำงานครบ สิบ รอบ ก็จะหลุดการทำงานออกจาก for loop นี้ไป ด้านนอกตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะวนกลับเข้ามาใหม่ โดยนำค่า ศูนย์ เข้าไปกำหนดค่าเริ่มต้นให้ shift register ใหม่นะก็เริ่มนับจาก นับจากศูนย์นะรอบที่ศูนย์โดยรอบที่ศูนย์ได้ค่า output นี้เท่ากับห้าลองสังเกตดูนะครับ โอเคครับ นี่ก็ น่าจะครบสำหรับ โปรแกรม for loop แล้วก็ shift register